แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา อืม
สวัสดีจ้ามากินตำข้าวปุ้นปะหมัวกันเลย
มากินตำข้าวปุ้นพี่หมวยจ้ะพี่น้องจ๋าเอาอย่าพึ่งไปนี่จ้ะตำข้าวปุ้นพี่หมวยกับพี่บ่าวแดงนะจ้ะข้าวปุ้นแซ่บนัวจ้ะพี่น้องมา สาวปลาได้ ตำใส่ปลาหมึกจวดๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าอุ้ย บ่เว้าหลายยายห่างขออนุญาตแซ่บๆมาจ้ะพี่น้องจ๋า พร้อมกับผักบุ้งฝอยจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้แนวเฮ็ดผักบุ้งฝอยใน TikTok คือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า พิมพ์เข้าไปเนาะจ้ะว่า สาวปลาพากินแล้วก็ไปเบิ่งคลิปสาวปลาที่ปักพิกัดตะกร้าไว้ใต้คลิปเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามาคำแรกแหกหมานแซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา อืม แซ่บคือเก่าเส้นเหนียวเส้นนุ่ม อืม
อ่ะหนูบ้า
ผักบุ้งฝอย อืม หมากหยังพี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นหมากหยังหมากน้ำหมากน้ำเต้าที่เพิ่นเอิ้น
เนี่ย ว่ายังอีลู
อืม
มาเขือเทศวะ
นั่นคือ อืม เอ้า อืม หวาน โอ้ยต้องขอโทษขออภัย ปากเป็นหยังบุมื้อนี้ อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง โอ้ เผ็ดอยู่ตอน เปียโน
ทำอืออือให้แม่
เส้นข้าวปุ้นแซ่บอีหลีพี่น้อง เส้นเหนียวเส้นนุ่มเส้นบ่อืดแหม ต้องมีติดบ้านไว้จ้ะ อยากกินเด็กปานใดก็ได้กิน คำสุดท้าย สุดท้ายหยังเปีย สุดท้ายแฟนรอจ้า อืม เอาละจ้ะพี่น้องจ้ะ เมนูมื้อนี้ก็แซ่บอีหลีจ้ะ แซ่บเพราะอยากมุดขี้ดิน ย่านแม่จ้าท่อนนี้เพิ่นขึ้นมากินนำพุ่นละจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปากะขอลาไปก่อนนะจ้ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้ะสนใจข้าวปุ้นไป สั่งใน TikTok สาวปาเลยจ้ะพี่น้องจ้า ไปละจ้า สวัสดีจ้า